ผู้หญิงกำลังว่ายน้ำในน้ำแต่เมื่อเพิ่งปีนออกมาสู่ผิวน้ำก็เห็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทลอยอยู่บนผิวน้ำอย่างกระทันหันเลี่ยวลิ่งไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลยว่ายน้ำเข้าไปอย่างเร็วจับธนบัตรไว้ในมือทันทีสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจยิ่งขึ้นคือผิวน้ำยังมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทลอยอยู่อีกมากมายเวลานี้เลี่ยวลิ่งก็ยิ้มอย่างมากเห็นเธอจับเงินขณะเดียวกันก็หันมองไปที่ฝั่งโดยอัตโนมัติและพบว่ามีกระเป๋าสีดำสี่ใบวางอยู่บนฝั่งอีกด้วยหัวใจเลี่ยวลิ่งเต้นกระตุกความคิดที่กล้าหาญหนึ่งขึ้นมานั่งใจมันจะเป็นไปได้ไหมว่ากระเป๋าเหล่านี้เต็มไปด้วยเงินทั้งหมดเธอว่ายน้ำขึ้นฝั่งอย่างเร่งด่วนวิ่งไปเปิดกระเป๋าหนึ่งใบจริงๆแล้วเพียงดูความยินดีที่อัดแน่นอยู่บนใบหน้าของเธอก็รู้เลยว่าเธอเดาถูกแล้วเธอประมาณอย่างหยาบๆกระเป๋าหนึ่งใบอย่างน้อยก็มีเงินสองล้านบาทกระเป๋าสี่ใบก็คือเงินทั้งหมดแปดล้านบาทเลยเลี่ยวลิ่งไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเธอจะได้พบกับโชคดีอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนร่วมทางพบเห็นเงินล้นพ้นนี้เธอจึงสวมใส่เสื้อผ้าไว้อย่างเร่งด่วนวางแผนที่จะขนส่งกระเป๋าเงินสี่ใบนี้ลับๆด้วยเรือยางแต่ในขณะนั้นเพื่อนร่วมทางมาเหมยปรากฏตัวมาอย่างกระทันหันถามอยากรู้อยากเห็นว่าเธอกำลังทำอะไรหัวใจเลี่ยวลิ่งสั่นสะเทือนเล็กน้อยเห็นไม่สามารถปิดบังได้อีกแล้วเธอจึงบอกความจริงอย่างซื่อสัตย์สัญญากับมาเหมยว่าช่วยขนเงินจะแบ่งหนึ่งส่วนแน่นอนสองคนตกลงกันในทันทีแล้วก็จัดการเรื่องนี้ทันทีแต่ไม่คิดว่าเมื่อพวกเขาพร้อมออกเดินทางเพื่อนคนอื่นสีโตว่ามาเดินมาถึงได้พอดีเห็นสองคนแอบแฝงอยากหนีไปสีโตว่ามาก็โกรธทันทีเลี่ยวลิ่งไม่มีทางเลือกจึงบอกเรื่องพบเห็นเงินให้เขาฟังด้วยยังสัญญาว่าจะแบ่งหนึ่งส่วนเช่นกันไม่คิดไม่ฝันเลยสีโตว่ามาไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับยังกล่าวอีกว่าไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อเงินทรัพย์ชั่วร้ายแบบนี้ยังชักชวนพวกเธอสองคนพิจารณาอย่างรอบคอบพูดเสร็จแล้วเขาดึงผ้าสายเส้นหนึ่งมาจากกระเป๋าเงินใบหนึ่งผูกไว้ที่กระเป๋าเป้ชำรุดของตัวเองจากนั้นก็เดินหนีไปคนเดียวโดยไม่หันกลับมามองเลี่ยวลิ่งกับม่าเหมยไม่คิดอะไรอีกต่อไปรีบย้ายเงินขึ้นเรือยางใช้พลังทั้งหมดพายเรือไปทางเมืองไม่คิดว่าพวกเขาเพิ่งออกเดินทางไม่ไกลก็เห็นฝั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวยังมีตำรวจสองคนยืนอยู่ข้างๆอีกด้วยหัวใจเลี่ยวลิ่งเต้นกระตุกขึ้นมาทันทียังไม่ทันใจสงบก็มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งพายเรือเล็กผ่านมาเลี่ยวลิ่งจึงตกใจพบว่ากระเป๋าเงินใบหนึ่งไม่ทราบเมื่อไหร่ถูกฉีกเปิดรอยรั่วทำให้ธนบัตรในนั้นปรากฏออกมาโชคดีที่เลี่ยวลิ่งตอบสนองเร็วจึงหลอกลวงนักท่องเที่ยวคนนั้นสำเร็จไม่นานอีกสองคนพายเรือไปถึงฝั่งเงียบที่ไม่มีคนมากวางแผนจอดเรือพักหายใจแต่เมื่อเลี่ยวลิ่งตรวจนับก็ตกใจพบว่ากระเป๋าเงินสี่ใบที่พวกเขาใช้กำลังขนมาถึงหายไปหนึ่งใบสองคนทั้งคู่รู้สึกประหลาดใจมากจำได้ชัดเจนว่าก่อนออกเดินทางได้ผูกกระเป๋าทั้งสี่ใบให้แน่นแน่ทำไมหายไปหนึ่งใบโดยไม่มีเหตุผลกันแน่ตกลงในจุดที่ออกเดินทางเมื่อกี้หรือคิดถึงที่นี่เสี่ยวเร่รีบเอาโทรศัพท์ออกมาอยากให้ก้อนหินที่ออกไปคนเดียวช่วยกลับไปตามหาดูแต่เขารู้ได้อย่างไรหินในขณะนี้ได้ตกอยู่ในอันตรายที่ยิ่งใหญ่เขากลับมาครึ่งทางแล้วเจอคนแปลกหน้าที่หน้าตาประหลาดและผู้ชายคนนี้ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเจ้าของเงินแปดล้านเหรียญที่แท้จริงชายคนนั้นเห็นบนกระเป๋าเป้สะพายหลังหินแถบผ้าสีเหลืองที่ผูกไว้รู้สึกคุ้นตามากทันทีปรากฏว่าก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันขณะที่ฝ่ายชายกำลังหลบหนีฉุกเฉินโดยเครื่องบินเครื่องบินขัดข้องกระทันหันภายใต้ความเร่งด่วนของเขาแค่โยนถุงสี่ใบที่เต็มไปด้วยเงินสดลงมาจากที่สูงทันทีหลังจากที่ตัวเองยังกระโดดหนีแต่เขาค้นหาบนพื้นดินทั้งวันไม่ได้อะไรเลยเกือบจะหมดหวังไม่คิดว่าจะอยู่บนกระเป๋าสะพายหินพบเบาะแสสำคัญนี้อันตรายกำลังใกล้เข้ามาอย่างเงียบๆ